รุ่นน้องคนหนึ่งเขาทำขนมหวานกระปุกละสิบบาทขายตามตลาดนัด ขายดีมาก แต่หลังๆมีคนทำเหมือนกันอีกหลายร้านทำให้แย่งลูกค้ากันเอง สุดท้ายกลับมาฟื้นความนิยมได้ด้วยการทำเมนูแปลกใหม่กว่าคนอื่น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือ บัวลอยชาไทย ด้วยเคล็ดลับนี้ทำให้ได้เม็ดบัวลอยที่นุ่มละมุน ละลายในปากหอมทุกคำกลืนไปแล้วกลิ่นยังหอมชื่นใจจนหยุดไม่อยู่ ใครอยากมีอาชีพต้องห้ามพลาดคลิปนี้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นที่เราจะไปดูวิธีการทำกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันก่อนเลยครับสำหรับวัตถุดิบในวันนี้นะครับ เราจะแบ่งออกเป็นสองส่วนครับ ส่วนแรกก็จะเป็นส่วนของบัวลอยชาไทยนะครับ และอีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของน้ำกะทิมะพร้าวอ่อนนะครับ วัตถุดิบที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะมีใบชาครับ น้ำสะอาด และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับเมนูนี้นะครับ นั่นก็คือแป้งขนมบัวลอยตาอมรินทิพย์ครับ ซึ่งแป้งตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นแป้งที่มีคุณภาพ เติมเต็มความอร่อยการันตีโดยครัววังทิพย์ครับ เพราะเขาคิดค้นสูตรขึ้นมาเพื่อผู้ประกอบการโดยเฉพาะเลยนะครับ แค่ผสมน้ำแล้วนวดก็จะได้แป้งเนียนนุ่ม ปั้นง่ายไม่แตก ไม่ต้องมานั่งกะสัดส่วนเองให้ยุ่งยาก แถมคุ้มต้นทุนได้สบาย ลูกค้ากินแล้วติดใจ กลับมาซื้อซ้ำแน่นอนเลยนะครับ ต่อไปเรามาดูส่วนผสมของตัวกะทิมะพร้าวอ่อนกันนะครับสองถ้วยนี้ก็จะเป็นหัวกะทินะครับ น้ำตาลทราย เราจะเพิ่มกลิ่นหอมด้วยใบเตยครับ แล้วเราก็จะมาตัดความหวานด้วยเกลือครับ และที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือมะพร้าวอ่อนครับเดี๋ยวเราจะคว้านเอาเนื้อออกมานะครับ เดี๋ยวทีนี้เราไปลงมือทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราจะมาคว้านเนื้อมะพร้าวกันเลยนะครับ เราก็จะมาเฉาะเปิดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ น้ำมะพร้าวอ่อนของเราครับ เราก็จะเทน้ำใส่ถ้วยไว้ก่อนนะครับ น้ำตัวนี้เราไม่ได้ทิ้งนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปใช้ต้มกับตัวเนื้อมะพร้าวนะครับ ก็จะทำให้ตัวเนื้อมะพร้าวของเรามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้นครับ แยกน้ำไว้ก่อนนะครับต่อไปเราจะมาคว้านเนื้อมะพร้าวกันนะครับ ค่อยๆคว้านเนื้อออกมาครับ อย่าให้ติดตรงเปลือกมะพร้าวนะครับ พักไว้ก่อนครับ ต่อไปเราก็จะมาต้มเนื้อมะพร้าวกันครับ วิธีการต้มเนื้อมะพร้าวนะครับ เราก็จะนำน้ำมะพร้าวมาเทใส่กระทะก่อนครับ แล้วให้เราใส่น้ำเชื่อมลงไปนะครับ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ เราก็จะรอให้น้ำเดือดก่อนนะครับ พอน้ำมะพร้าวของเราเริ่มเดือดแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะนำเนื้อมะพร้าวที่เราคว้านออกมาเมื่อกี้นะครับ นำลงไปต้มได้เลยครับ เราจะใช้เวลาต้มไม่นานนะครับ เราจะต้มอยู่แค่ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที แค่ให้เนื้อมะพร้าวสุกก็พอนะครับ สำหรับวิธีการนี้นะครับ ก็จะเป็นการช่วยยืดอายุของตัวเนื้อมะพร้าวให้เก็บได้นานยิ่งขึ้นด้วยครับ พอเนื้อมะพร้าวของเราเริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวทีนี้เราก็ตักขึ้นมาได้เลยครับ ตักเอาเฉพาะแต่เนื้อขึ้นมานะครับ ใส่ถ้วยพักไว้ก่อนครับ ต่อไปเราก็จะมาต้มชากันเลยนะครับ ตั้งน้ำให้ร้อนเลยครับ นำมาเทใส่อ่างผสมนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำใบชามาเทใส่ในน้ำร้อนได้เลยครับ ก็หาฝามาปิดบ่มทิ้งไว้ประมาณแปดนาทีนะครับ พอเราบ่มชาจนครบแปดนาทีแล้วนะครับ ต่อไปเราจะมากรองชากันนะครับ วิธีการก็คือเราจะนำถุงผ้ามานะครับ เสร็จแล้วตักน้ำชาพร้อมใบชามาใส่ถุงผ้าครับ ต่อไปเราจะมาปั้นแป้งบัวลอยกันเลยนะครับสำหรับวิธีการปั้นแป้งบัวลอยนะครับเราก็จะใช้แป้งขนมบัวลอยตาอมรินทิพย์จากเครือวังทิพย์ครับตัดออกมาได้เลยนะครับ เทแป้งขนมบัวลอยอมรินทิพย์ใส่อ่างผสมได้เลยนะครับเราก็จะใส่น้ำชาเข้มข้นที่เราต้มไว้เมื่อกี้นะครับค่อยๆทยอยใส่ครับ ตอนนี้ตัวน้ำชายังร้อนอยู่นะครับ เราก็จะค่อยๆใช้มือตะล่อมนะครับขออนุญาตใช้มือเปล่าเลยนะครับเพราะมันจะได้ง่ายในการนวดแป้งครับ
Okay.
ค่อยๆตะล่อมแป้งไปครับ ตอนนี้สีสวยมากเลยนะครับ เราก็จะนวดแป้งไปเรื่อยๆได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เรานวดแป้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พอเรานวดแป้งจนไม่ติดมือแล้วนะครับต่อไปเราจะมาปั้นแป้งขนมบัวลอยกันเลยนะครับหยิบขึ้นมาเป็นปลายนิ้วครับนี่เราก็คลึงๆให้กลมๆนะครับประมาณนี้นะครับเล็กๆประมาณนี้พอครับเสร็จแล้วก็วางพักไว้ในถาดเลยนะครับซึ่งในถาดนะครับเราก็จะโรยแป้งนวลไว้ก่อนครับสำหรับแป้งนวลนะครับเราใช้แป้งอะไรเป็นหลักเราก็จะใช้แป้งตัวนั้นเป็นแป้งนวลนะครับสำหรับวันนี้เราใช้เป็นแป้งขนมบัวลอยตาอมรินทิพย์เป็นแป้งหลักเลยนะครับเราก็จะปั้นเป็นเม็ดประมาณนี้พอนะครับเสร็จแล้วเราก็จะนำมากลิ้งบนแป้งนวลครับ ประมาณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันหลังจากที่เราปั้นแป้งขนมบัวลอยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแล้วเรามาทำน้ำกะทิกันเลยนะครับขั้นตอนแรกเราจะใส่น้ำลงในหม้อตั้งไฟด้วยไฟอ่อนนะครับรอจนน้ำเริ่มเดือดพอน้ำเดือดเสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะใส่ใบเตยครับ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะครับ ตัดรสชาติด้วยเกลือครับเราก็จะเคี่ยวไปนะครับเคี่ยวไปเรื่อยๆจนกว่าตัวน้ำตาลจะละลายครับ อย่าใช้ไฟแรงนะครับเราจะใช้ไฟอ่อนครับพอน้ำตาลทรายของเราเริ่มละลายแล้วเราก็จะปล่อยให้เขาเดือดสักแป๊บหนึ่งครับพอน้ำตาลของเราเริ่มเดือดเราก็จะใส่ตัวกะทิลงไปเลยนะครับ ครับเราก็จะเคี่ยวกะทิด้วยไฟอ่อนนะครับ พอเราเคี่ยวน้ำกะทิมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับจนน้ำกะทิเริ่มจะเดือดแล้วเราก็จะปิดแก๊สได้เลยครับอย่าปล่อยให้น้ำกะทิเดือดพล่านเลยนะครับถ้าเกิดเดือดพล่านเนี่ยเดี๋ยวตัวกะทิของเราจะแตกมันได้นะครับเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาอบต่อได้เลยครับและนี่ก็จะเป็นเม็ดบัวลอยชาไทยที่เราปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปเราจะมาต้มขนมบัวลอยกันเลยนะครับสำหรับวิธีการต้มนะครับเราก็จะตั้งน้ำให้เดือดประมาณนี้เลยนะครับพอน้ำเดือดแล้วเราก็ค่อยๆใส่เม็ดบัวลอยลงไปครับ เดี๋ยวเราจะทยอยต้มทีละนิดครับ เราก็จะต้มไปจนกว่าตัวเม็ดบัวลอยของเราจะลอยขึ้นมาได้เลยนะครับ ช่วยคนนิดนึงเพื่อให้เม็ดบัวลอยไม่เกาะกันเป็นก้อนนะครับ พอเราต้มจนเม็ดบัวลอยลอยขึ้นมาแล้วนะครับเราก็จะต้มต่อไปประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับเพื่อเป็นการให้แน่ใจว่าเม็ดบัวลอยของเรานั้นสุกแน่นอนครับ พอเม็ดบัวลอยของเราสุกแล้วนะครับเราก็จะตักเม็ดบัวลอยขึ้นมาได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะนำไปน็อกในน้ำเย็นได้เลยครับ วิธีการแบบนี้นะครับก็จะทำให้เม็ดบัวลอยของเราไม่เกาะกันเป็นก้อนครับ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดบัวลอยที่เราต้มแล้วก็น็อกน้ำเย็นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะต้มเม็ดบัวลอยส่วนที่เหลือให้หมดได้เลยนะครับ เห็นไหมครับเม็ดบัวลอยของเราก็ไม่เกาะกันเป็นก้อนนะครับและที่สำคัญนะครับสีสวยน่าทานมากครับตักขึ้นมาหนึ่งกระบวยนะครับสะบัดน้ำเอาให้หมดเลยนะครับ เราจะใส่เม็ดบัวลอยลงไปประมาณครึ่งแก้วหรือประมาณแปดสิบกรัมนะครับ เราก็จะตักเม็ดบัวลอยใส่แก้วให้หมดได้เลยนะครับ ต่อไปเราก็จะมาตักน้ำกะทิใส่แก้วกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะคีบเนื้อมะพร้าวอ่อนมาตกแต่งด้านหน้าครับ พอใส่เนื้อมะพร้าวอ่อนลงไปแล้วนะครับ ก็จะมาปิดฝาแก้วกันครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับบัวลอยชาไทยมะพร้าวอ่อนของเราครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แป้งขนมบัวลอยตาอมรินทิพย์เป็นแป้งบัวลอยสำเร็จรูปพร้อมใช้ เนื้อแป้งเนียนละเอียดหอมกลิ่นกะทิ ทำง่ายสะดวกมากๆเลยครับ และถ้าอยากให้เม็ดบัวลอยออกมาอร่อยเป๊ะทุกครั้ง เหมือนกันทุกถ้วยไม่ต้องลุ้นบางวันอร่อย หรือว่าบางวันไม่รอด แนะนำให้ใช้แป้งบัวลอยตาอมรินทิพย์แป้งคุณภาพเติมเต็มความอร่อย การันตีโดยครัววังทิพย์นะครับ เพราะเขาคิดค้นสูตรมาเพื่อผู้ประกอบการโดยเฉพาะเลยครับ แค่ผสมน้ำแล้วนวดก็ได้แป้งเนียนนุ่ม ปั้นง่ายไม่แตก ไม่ต้องมานั่งกะสัดส่วนเองให้ยุ่งยาก แถมคุมต้นทุนได้สบาย ลูกค้าชิมแล้วติดใจกลับมาซื้อซ้ำแน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะครับ อื้อหือ
คือเนื้อแป้งมันเนียนละเอียดจริงๆนะ เมื่อกี้เนี่ยตากล้องแอบชิมไปแล้วนะคะ คือจะบอกเลยว่านุ่มมาก
หอมมากๆเลยครับ มาหม่ำพร้อมกันเลยนะครับ
หนึบหนับเนาะ
มันหนึบหนับนะครับ แล้วก็ไม่ได้เละแบบเหมือนกินแป้งทั่วๆไปนะ แต่ว่ามันไม่ได้หนึบจนเหนียวนะครับ มันหนึบนุ่มแล้วก็แบบเด้งๆสู้ฟันนิดนึง
อืม คือจะบอกว่าพอเคี้ยวไปแล้วจังหวะแรกมันจะแบบหนึบๆนิดนึง คล้ายๆโมจินะแต่ว่าพอทานไปอีกสักพักหนึ่งเนี่ยมันจะเริ่มละลายนะคะแล้วก็
อือฮึ อือฮึ
ละลายในปากไปเลย แล้วก็เนื้อนวลเนียนมากจริงๆนะ อร่อยกว่าบัวลอยทั่วไปที่เคยทานเลยนะคะเนี่ย คือจะบอกว่าของหวานถ้วยสิบบาทเนี่ยเขาก็จะมีแบบบัวลอยหลากสีอะไรพวกนี้เนาะ มันก็จะมีแบบนี้ทุกเจ้าอยู่แล้ว แต่ว่ายังไม่ค่อยเห็นใครทำเป็นพวกบัวลอยชาไทยเลยนะคะ แล้วตอนนี้กระแสชาไทยอ่ะคือมาแรงมากนะ ในต่างประเทศก็ยังฮิตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครยังนึกไม่ออกว่าจะขายอะไรดี หรือว่าใครที่อยากจะทำพวกขนมหวานขายนะ ก็แนะนำเลยนะคะว่าให้ลองทำบัวลอยขายดูนะ คือนอกจากชาไทยแล้วคุณสามารถเอาไปต่อยอดเป็นบัวลอยหลากสี เป็นบัวลอยอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
อือฮึอือ
คือตอนนี้ถ้าเกิดคนดูได้ยินก็จะได้ยินเสียงว่าเชฟแว่นนี่คือซดบัวลอยอย่างเดียวเลย
เคี้ยวตุ้ยอ่ะเคี้ยวตุ้ยอ่ะบอกเลย
เออเคี้ยวตุ้ยเลยนะ ก่อนที่เชฟแว่นจะอิ่มนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้นทุนกันดีกว่าค่ะ
เรามาดูต้นทุนกันเลยนะครับ สำหรับต้นทุนรวมทั้งหมดเลยนะครับ จะอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบสองบาท เจ็ดสิบสี่ สตางค์ครับ ทำออกมาแล้วได้ทั้งหมด สี่สิบ ถ้วยนะครับ ก็จะเฉลี่ยถ้วยละ หกบาท เจ็ด สตางค์ครับ
ส่วนใครที่อยากจะเรียนทำอาหารกับเชฟแว่น ตอนนี้ก็มีคอร์สสอนทำอาหารอยู่หลายคอร์สเลยนะคะ อย่างเช่น คอร์สหมูสะเต๊ะ คอร์สหมูปิ้งต่างๆ คอร์สหมูทอดตลาดนัด คอร์สก๋วยเตี๋ยวเรือ คอร์สสเต็กห้องแถว คอร์สลอดช่องสายรุ้ง คอร์สสลัดไฮโซ คอร์สน้ำยำครอบจักรวาล คอร์สแซนด์วิชพารวย คอร์สแซนด์วิชย่าง สามสิบ ไส้ คอร์สน้ำเยลลี่และอิตาเลียนโซดา และคอร์สที่ได้รับความนิยมมากๆ นั่นก็คือคอร์สชาชง สิบ ชนิดค่ะ ที่จะมีทั้งชาแบบหนืดๆ แบบที่กำลังได้รับความนิยมกันอยู่ในตอนนี้นะคะ แล้วก็มีทั้งชาแบบใส่ขวด ชาแบบประหยัดต้นทุน ที่สามารถเอาไปทำขายแล้วเก็บไว้ได้นาน ไม่บูดเสียง่ายค่ะ ซึ่งแต่ละสูตรจะไม่ซ้ำกับที่เคยสอนไว้ใน YouTube นะคะไม่ว่าสนใจคอร์สไหนก็ทักหาแอดมินไปได้ที่ข้อความของแฟนเพจเชฟแว่นได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่แวะมารับชม แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ